จัดอันดับความรวย สี่สาว Blackpink ใครมีทรัพย์สินมากที่สุด ไม่อยากจะเชื่อรวยสุดไม่ใช่ลิซ่า เปิดความรวย สี่สาว Blackpink มูลค่ามหาศาล เพิ่งรู้ เธอคนนี้ดีที่สุดในวง นิตยสารนูเบียได้ออกมาจัดอันดับทรัพย์สินของไอดอลหญิง ใครรวยที่สุด สิบ อันดับ ซึ่งวันนี้ทีมงานจะพามาส่องความรวยของ สี่สาว Blackpink ใครรวยที่สุดมาดูกัน เจนนี่ Blackpink ติดอันดับที่ เก้า มีทรัพย์สินสุทธิตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ แปดร้อยสิบเอ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ลิซ่า Blackpink ติดอันดับที่ เจ็ด มีทรัพย์สินสุทธิตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จีซู Blackpink ติดอันดับที่ หก มีทรัพย์สินสุทธิตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสองล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนของโรเซ่ Blackpink ไม่ติดอันดับ แต่คาดว่าเธอน่าจะมีทรัพย์สินสุทธิไม่น้อยกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาท